สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะคะ หลังจากที่ผ่านแนวต้านเดิมที่บริเวณ 1,332 ขึ้นมาได้นะคะ ในช่วงบ่ายราคาทองคำก็มีการแกว่งตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,336 นะคะ ปัจจัยบวกในช่วงนี้ก็คือการอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ความกังวลต่อสถานการณ์ในยูเครน สำหรับในวันนี้นะคะ เงินหยวนก็อ่อนค่าลงแรงนะคะ หลังจากมีการคาดว่าธนาคารกลางจีนกำลังสกัดกั้นเงินร้อนที่ไหลเข้ามาในประเทศเพื่อทำ arbitrage นะคะ ตลาดหุ้นจีนก็ตกต่ออีก 2% นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศก็มีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในเขต 20 เมืองใหญ่ แล้วก็ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยรวมนะคะ ในช่วง 3 ทุ่มและ 4 ทุ่มมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค แล้วก็ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตในเขตริชมอนด์นะคะ สำหรับภาพแนวโน้มของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าอยู่ในกรอบของ Channel ขาขึ้นนะคะ แต่ดู RSI ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมา อยู่ในเขต Overbought แล้วนะคะ แล้วตัว MACD ก็กำลังจะตัด Signal Line ลงมา เพราะฉะนั้น ก็มองว่าน่าจะมีการย่อตัวนะคะ หรือว่าอาจจะขึ้นไปได้อีกไม่มาก แล้วก็อาจจะไปทดสอบ 1,340 แล้วก็มีการย่อลงมานะคะ ส่วน แนวรับก็มีที่บริเวณ 1,320 1,310 นะคะ แนวต้าน 1,340 แล้วก็ 1,350 ก็ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ